เที่ยวญี่ปุ่นที่โอซาก้า EP สอง นี้ยังมีอะไรให้น่าสนใจเพื่อนๆลองชมกันนะครับ
อันนี้เด็กๆนะครับ ก็มาถ่ายรูปตรงหน้าประตูทางเข้า Universal นะครับก็ บ๊ายบายนะ ไม้ละพัน พันเยนตกเป็นเงินเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทไทย อะไรนะครับยั่วๆจ้า
วันที่สามคำเลาะบุกโอซาก้า
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆมารีวิวที่ Universal Osaka ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มาชมกันนะครับว่าภายในจะมีเครื่องเล่นอะไร แล้วก็มีมุมถ่ายรูปยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง ติดไอ้รถไฟฟ้านะครับเพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมเดินเข้าหากันได้สะดวกนะครับ แต่ทุกคนต้องมาให้เป็นนะครับ ว่ารถไฟมันมีค่อนข้างหลายสายนะฮะอ่ะเดี๋ยวยังไงจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ว่า มันมีเครื่องเล่นอะไรบ้างที่น่าสนุกและ อะไรที่ให้เด็กๆได้เล่นบ้างนะครับ วันนี้จะพาน้องแคทเธอรีนนะครับ มาเที่ยวที่ Universal ที่โอซาก้านะครับ ครั้งแรกของน้องแคทเธอรีนไปเดี๋ยวเราพาน้องแคทเธอรีนไปเที่ยวกันครับ อ่าตอนนี้น้องแคทเธอรีนกำลังเดินเข้ามาแล้ว ตื่นเต้นไหมลูก ชอบไหม ชอบ น้องลีนจะเล่นอะไรวันนี้ รถเล่นรถไฟเหาะไหมเล่นตัวนี้ไหม น้องลีนจะเล่นตัวนี้เหรอ จริงเหรอคะ ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะคะ ก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับ ก็ต้องมาทำการแลกตั๋วนะครับหรือมาซื้อตั๋วแต่ทางเราจองมาตั้งแต่ประเทศไทยแล้วนะครับ ก็จองผ่านระบบออนไลน์นะครับ ก็ สะดวกก็แค่มายื่นบัตรนะครับ ว่าเรามากี่คนบัตรที่เรา booking เข้ามานะฮะ อ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในเตรียมเล่นเลยนะครับ ไปต่อแถวเล่นได้ทุกอันเลยนะครับ เราเล่นนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นราคาตั๋วบัตรเข้าใน Universal ที่ซื้อหน้างานนะครับ เพื่อนๆลองเทียบราคาระหว่างซื้อจากไทยแล้วก็มาเทียบกันที่ด้านหน้าของทางเข้านะครับ
ก่อนจะเข้า Universal นะครับน้องแคทเธอรีนเขาจะมาค้นกระเป๋าเราว่าเรามีเครื่องดื่มมีอาหารการกินอะไรหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะ ให้บังคับให้เราไปซื้อข้างในพูดตรงๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบกระเป๋าเราก่อนนะครับด่านแรก ผ่านด่านนี้เราก็เต็มที่เลยไปเล่นได้เลยนะฮะ เข้ามาด่านแรกนะครับ ก็จะเป็น อ่าสตูดิโอพวกขาย เครื่องเสื้อผ้าครับ พวกการ์ตูนนะครับ มาปีนี้มาริโอมาแรงนะครับ ก็ พาเข้าไปดูใน shop นะฮะ ดูเลยฮะตอนนี้ก็เป็นธีมมาริโอนะฮะ สวยนะครับ ข้างในก็มีให้หลายราคามาเลือกเอานะครับผม ตอนนี้มาต่อแถวถ่ายรูปกับมินเนี่ยนนะครับ น้องคาตาลินกับอาเจ้ฮอ น้องลิน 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 ลิน น้องลินถ่ายกับมินเนี่ยน น้องลิน bye bye มินเนี่ยนนะคะเมื่อกี้น่ะ มาน้องลินป่ะ พาน้องลินไปเล่นเครื่องเล่นแล้ว เนาะไปเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่าจะได้สนุก น้องลินจะได้ไม่กลัวเนาะแต่เมื่อกี้หนูกลัวมินเนี่ยนนะคะ มาเร็ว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 เราขากลับซื้อไอ้มาริโอกลับด้วยนะ อ่าตอนนี้ก็เข้ามาที่โดเรมอนนะครับก็มากินของว่างของเด็กน้อยก่อนตอนนี้ก็จะมีพวกอะไรนะพวกไก่สเต็กไก่อะไรแบบนี้เนาะ เออ ไปเดี๋ยวพาน้องลีนเข้าไปไปน้องลีนไปเดินไปลูกป่ะ เข้าไปในร้านนะคะ น้องลีนก็ห่วงแต่ป๊อปคอร์นของน้องอย่างเดียวเลย ไป อาลีนไป bye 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 พี่หน่อยเลยลูก อ่าน้องคาทาลีนกำลังจะเข้าไปภายในร้านนะคะ นี่นะฮะก็ภายในร้านนะครับ คนเยอะนะ อืม ไปเดี๋ยวเราพาน้องลีนไปซื้ออาหารดีกว่า น้องแคทเธอรีนกำลังเป็นแกนนำพาเดินนะครับ นะฮะก็เป็นชุดคิดของน้องแคทเธอรีนโดเรมอน น้องแคทเธอรีนอยู่ไหนเนี่ย โน้น่ากินจังเลยนะครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชมนะ กินไหมคะแคทเธอรีนคะ
ไอค่ะ
น่ากินจริงๆเหรอ
น่ากิน
อ่าจะกินอะไรคะอันดับแรก อ่ารีวิวหน่อยสิอันไหนอร่อย
อ่ะมันกินได้ไหมอ่ะ
กินได้หรือเปล่านะเป็นโฟมเปล่า
เออไม่รู้สิ ไปแล้ว อ๋อมันเป็นโฟมเหรอลูก
มันเป็นโฟมลูกลูกต้องกินเฟรนช์ฟรายอ่ะลูก
อ๋อมันเป็นแป้งขนมมันเป็นแป้งกินนะอันนี้เป็นขนมเหรอ
อันนั้นน้ำอะไรคะลองชิมดูสิน้ำอะไรคะ น้ำโค้กใช่หรือเปล่า อร่อยนะอารีบกินข้าวนะเราจะได้ไปเดินต่อนะคะ
อันนี้พาไปมินเนี่ยนอ่ะ
หลังจากเราพาน้องแคทเธอรีนทานข้าวเสร็จนะครับเราก็เตรียมเดินไปที่แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะแต่น้องแคทเธอรีนไม่สามารถเข้าได้นะครับส่วนสูงไม่ถึง ก็เดี๋ยวพาน้องแคทเธอรีนมาเล่นนะครับมาถ่ายรูปนะครับ น้องแคทเธอรีนกำลังเล่นอยู่เลยเล่นกับฟองสบู่ที่พี่เขากดนะฮะเออ เรียนเรียนมาแล้วลูก ยี่ ไปเลยไปกับป๊าป๊าแล้วลูกป่ะ
พี่เขาไปกันหมดแล้วนี่
เดี๋ยวไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์กันนะครับ วูเข้ามาทางนี้ก็จะเป็นเพลงของแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าคีตา เจ้าจะไปไหน เฮ้อฮ่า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 แฮร์รี่น้อยมาแล้ว แฮร์รี่พอตเตอร์ น้องแคทเธอรีนไปหาเจ้ดีกว่า ไปหาเจ้ ดูเสียงมาแล้วเฮ้อฮ่าฮ่าน้องฮอ แฮร์รี่มาแล้ว เข้ามาก็จะเจอรถชนก่อน ใช่ เห็นไหมบอกแล้วจะมีรถชน เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ถึง ปราสาท แฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว นี่คือปราสาทเจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์ ตอนนี้เดินตามหาเจ้าแคทเธอรีนนะฮะ เตอร์นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ดมก่อนนะฮะ เบียร์มันกลิ่นคาราเมล อ้าวยอดครับท่าน ไปเดี๋ยวไปตามหาลูกกันก่อนครับ นะฮะหลังจากพาน้องแคทเธอรีนไปที่แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ น้องแคทเธอรีนก็ น้องแคทเธอรีนก็ไม่สามารถอยู่ได้นะครับเพราะว่า สิ่งล่อตาล่อใจของเล่นมันเยอะและราคาค่อนข้างสูง ก็เลยพาน้องแคทเธอรีนแยกออกมากับพี่ๆนะครับมาดูสกูปี้ มาเล่นเครื่องเล่นเล็ก
ดู Hello Kitty หรือ
ๆเดี๋ยวไปดูม้าหมุนกันนะครับ วันนี้โชคร้ายด้วยว่าสภาพอากาศ
อ๋อนี่มันเป็นช็อป
ฝนตกนะฮะก็ลงเม็ด
เราไม่เข้าทางนู้นอ่ะ
เอาเรื่องอยู่นะครับเปียกได้นะครับ
เพราะมันเป็น outdoor เล่นไม่ได้แล้ว
ตามไปดูม้าหมุนน้องลีนดีกว่าหรือเล่นข้างในนี่อะไรเนี่ย ซูเปอร์ปี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่เป็นคาเฟ่
ถัง ถ่ายรูปไหม
นี่ทายกับกระต่ายไหม คิตตี้ลูกคิตตี้ คิตตี้
อ่าเนี่ยเนี่ยมันปิดลูกฝนตก
เรื่องหมูป่าโอ้โหป้าป้านั่งช้างนะ ป้าป้านั่งช้าง ได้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 หนูจะนั่งตัวไหนนะ หนูจะนั่งตัวกับป้าป้าใช่ไหม
เราเราไม่นั่งก็ต้องยืนไปกับข้างมันอ่ะ
เออเออ
ป้าป้าจะนั่งหรือจะยืน
ทั้งนั่งทั้งยืนแหละ เออน้องคาตาลีนนั่งหมูป่าขึ้นม้าหมุนนะคะ อีกับกับอีกับกับ อีกับกับ น้องลิน สูงไหม สูงไหม เอามาถ่ายรูป เออดาบ๊ายบายนะ พาน้องคดีเล่นเครื่องตัวนี้นะครับ คนไม่ต่อแถวน้อยคนต่อแถวน้อยฮะ
Umbrella, okay. Oh, riding umbrella, no.
โอเควันอัน
ไปน้องลินไป เข้าเลยลูกไป ลินน้องนี้ลูกไม่ต้องไปมุดค่ะเดินเร็ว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  Now this stand by me, oh stand by me. ลินเลือกสีชมพูนะคะ ให้ป๊าป๊านั่งไหน ให้ป๊าป๊านั่งไหน น้องคาตาลีทำอะไรว้าว เวียนหัวไหม เวียนหัวไหม
สำหรับทริปนี้ที่ Universal ก็ได้จบเพียงเท่านี้ครับ เนื่องจากเราไม่สามารถถ่ายคลิปได้เยอะนะครับ เพราะว่าเกิดพายุฝนลมแรงนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องกลับเข้าไปที่เมืองโอซาก้ากันไปเที่ยวต่อนะครับ กลับเข้ามาในเมืองเราก็มาช้อปปิ้งกันต่อตามเคยนะครับ เนื่องจากวันแรกที่ที่เรามาถึงโอซาก้าเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะช้อปปิ้งนะครับสำหรับคืนที่สามก็จบเพียงเท่านี้ครับ เช้าวันที่สี่กับคำเลาะทั่วที่
สวัสดีครับเช้าวันที่สี่นะครับก็อยู่ที่โอซาก้าเหมือนเดิมแต่วันนี้เราจะต้องเดินทางกลับฟุกุโอกะนะครับแต่ก่อนจะกลับตอนเช้าเนี่ยเรามาที่ตลาดปลากันก่อนนะฮะก็บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้เก้าโมงนะครับเขาเปิดประมาณเก้าโมง เก้าโมงสิบโมงนะฮะ
ไปกินข้าวหน้าปลาไหล
ไปเดี๋ยวไป ดูบรรยากาศภายในตลาดปลานี่เป็นร้านปลาปักเป้าข้างหลังผมนะแต่ไม่กล้ากิน ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในของตลาด ตลาดปลาญี่ปุ่นดีกว่านะน้องฮอเนาะ ไป วันนี้น้องฮอจะพาชิมอะไรดีคะ ข้าวหน้าปลา ค่ะ ไปดูหอยเม่นก่อน
อูนิกับ
เราเหรอ
เอาเหรอ นึกว่าอันอูนิ
ก่อนจะไปหากินปลาดิบนะฮะเราก็เดินชมตลาดกันนะครับ
มันไหล
ตอนนี้เราก็เห็นเนื้อวากิวนะครับโหลายเนื้อค่อนข้างสวยมากนะครับคงจะนุ่มน่าดูนะครับ ถ้าเราเอามาทำประกอบอาหารการกินของเรานะฮะ
มาดูซูชิ ดูสตรอเบอรี่กัน นี่ก็เป็นซูชินะครับ เบียร์ดับเบียร์ วันนี้คนนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามากันนะครับช่วงเช้าเรามาตอนตลาดเปิดพอดี ครับเพื่อนๆตอนนี้เราไปตามหาข้าวหน้าปลาไหล แล้วก็ซูชิแล้วก็ปลาดิบนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานพี่ คนหนึ่งเขามาแล้วเขาแนะนำว่า มันจะมีร้าน ที่ว่าสดและอร่อยนะแต่มาดูตอนนี้ปลาไหลครับ ปิ้งย่างเป็นตัวเลย
ปลาไหลเสียบไม้อ่ะ
โอ้ปลาไหลเลย งามนะฮะ ไม้ละพัน พันเยน ก็ตกสองร้อยห้าสิบบาท ไม้ละพัน พันเยนตกเป็นเงินเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทไทย อะไรนะครับยั่วๆจ้า
มันตะเกียบเล็ก
มันน่าจะร้อนนั่นเลย มันไม่ใช่ตะเกียบมันเป็นไม้ อ๋อ อร่อยมาก
มันไม้ที่ไม่ใช่ตะเกียบมันเอาเป็นเอามาเป็นตะเกียบทำไม
ใช่ ไปเดี๋ยวไปหาร้านนั่งแล้วก็จะชิมกันนะครับ
ได้กินไม่ได้ช่วย
น้องคารินกินไหมลูกอ่าถ่ายคาตาลีนหน่อย กินไหม หันหันหันหน้าหัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแยกเดี๋ยวนะทำให้ปล่อยปล่อย อากาศลูก
ร้อนเมา
มาไปหาร้านนั่งปะ
นั่งก็ไปนั่งร้านนู้นก็ได้
เอาเอารถเข็นมาเราไปครับเอารถเข็นดู ดูอลาสก้า กับกุ้งอะไรคะ ไป นี่เขาขายเป็นเซตเซตละห้าพันเยนหกพันเยนสอง
เดินตลาดปลานะครับของแต่ละอย่างมีอะไรน่ากินมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่นักช็อปนักกินนี่นะ ผมว่าแนะนำเลยนะครับ อาหารสดอร่อยมากทุกๆร้านเลยนะครับ
พาน้องคาตาลีนมาตลาดปลานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปกินปลากันนะคะ ร้อนค่ะเราเข้ามากินในร้านกันค่ะ มันจะเป็นซูชิ อ๋อ นี่เราก็สั่งเข้ามาในร้านแล้วนะครับอูเมะแล้วก็เนื้อวากิว ซูชิของน้องฮอ น้องฮอ
ช้อนใส่ฝามา
ยังไงรสชาติเป็นยังไงครับสดหอมหวานอร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
นะครับ
เป็นปลาไหลจากนานะครับ
ปลาไหล
พ่อกระใส่แก้ว
ตาหน่อยตาไม่ได้กินเหล้าตาไม่ได้กินเหล้าวันนี้นะเออรักตาหน่อย
เออ แบบแรกแซลมอนกันนะครับ ใส่วาซาบิ เต็มคำ ปลามันสดครับ รสชาติคนละเรื่องกับ ไทยครับ ต่อด้วยปลาไหล อันนี้ ไม้เท่าไหร่เท่ากันนะไม้ละพัน ร้อยสิบ ปลาไหลนะครับวันเลยนะ
คือลงไปไม่ร้อนไม่ร้อนลิ้น
โอ้ย
ขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้ย
จับจับ
เอาดีน้องหน้าเข้ามาถ่ายรูปด้วย
มาหน่อย
ถ่ายรูป
โอ้ลูกใหญ่เท่าหน้าแคทเธอรีนเลย หลังจากกิน
อ๋อนี่คือสุกแบบนี้เหรอเข้าใจว่า
ปลาดิบอะไรเรียบร้อยนะครับก็กินสตรอเบอรี่ต่อเด็กๆก็ชอบใหญ่ๆนะครับลูกใหญ่มาก
เป็นหวาน
โอ้ ใหญ่มากครับอ้าว หวาน หวานมาก
กัดเลยลูกน้องลีกัดเลยกัดตรงนี้
รสชาติสดหวาน
เจ้าดึงออก
หลังจากเรากินปลาดิบกินปลาไหลกินอะไรที่เราอยากกินนะครับตอนนี้เราก็รีบเดินดูชมภายในตลาดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำเวลาให้ทันรถไฟชินคันเซ็นนะครับที่จะมุ่งหน้าไปสู่เมืองฟุกุโอกะกันนะครับวันนี้เราจะกลับไปนอนกันที่เมืองฟุกุโอกะ อ่าเดี๋ยวเราเราไปกันที่สถานีรถไฟกันนะครับ
อูเมะออกนะครับ
เอาครับรีบวิ่งครับจะไม่ทันเวลารถไฟจะออกแล้ว
อ่ะฮะสำหรับวันที่สี่วันนี้นะครับหลังจากที่เราไปเดินตลาดปลากันเสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เรามารอชินคันเซ็นที่จะกลับไปสู่เมืองอ่าฟุกุโอกะนะครับ เป็นรอบบ่ายสองสองนาทีนะฮะใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับด้วยเจ้าชินคันเซ็นคันนี้นะครับ ก็เรามารอตรงหัวขบวนเลยนะครับก็ขบวนโบกี้ที่สิบหกตามจริงมันมีหนึ่งถึงสิบหกนะครับยาวมากนะครับเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับเที่ยวไหนก็ไม่ค่อยสนุกเลยนะครับเพราะวันนี้เราต้องกลับไปที่ฟุกุโอกะนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องพรุ่งนี้ กลับที่ประเทศไทยตอนเช้านะครับ อ่าเดี๋ยว เรานั่งไปสักพักหนึ่งประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเนาะก็ซื้อข้าวอะไรเรียบร้อยเข้ามากินในโบกี้ของอรถไฟตัวนี้ได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ว่าอะไรเพราะมีเซเว่นขายอยู่บนชานชาลาอ่ะเดี๋ยว นะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็เที่ยวจนเรียบร้อยนะครับก็ตกมาวันนี้เป็นวันที่ หกพอดีนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะทำการเดินทางกลับประเทศไทยนะฮะตอนนี้ก็มารออยู่ในเกตที่สนามบินฟุกุโอกะแล้วเรียบร้อยนะครับก็ ขึ้นเครื่องโดยประมาณประมาณแปดโมงก็จะถึงเวลาประเทศไทยก็ประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆกับเที่ยงนะครับ พออยู่นี่เร็วกว่าไทยสองชั่วโมงนะฮะ ถ้าเอาเวลาเขาเราก็จะถึงประมาณบ่ายสองนะครับเวลาญี่ปุ่นแต่ตอนนี้เรามารอเนี่ยเกตเขาเพิ่งให้เราเข้ามาข้างในนะครับที่นี่เขาทำงานสายนะครับเจ็ดโมงถึงให้เราเข้าตม อ่า สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ทริปญี่ปุ่นทั้งสอง อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับ